สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงประเด็นนะครับ เรื่องราวของการที่ว่าผมเนี่ยตั้งปกเป็นรูปของ Quicksilver นะครับ แล้วก็มีคนเนี่ยมาว่ามาต่อว่านู่นนี่นั่นว่าเฮ้ยเราไปสปอยเขาอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวของผมเองเนี่ยนะครับผมก็เปิดคลิปมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหหลายๆคนอาจจะเริ่มพิมพ์ด่ากันแล้ว แต่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาคุยกับทุกคนเพื่อปรับความเข้าใจกันนั่นเองครับว่าการลงสปอยเนี่ยเราลงกันแบบไหนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยตัวของผมเองก็จะมาขอคำตอบจากท่านผู้ชมด้วย และอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะพูดก็คือผมต้องขอโทษกลุ่มคนเหล่านั้นด้วยนะครับที่ผมได้เผลอสปอยเรื่องราวของ WandaVision ในคลิปที่พูดถึงเรื่อง Quicksilver เนี่ยนะครับผมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ แล้วอาทิตย์นี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับ Quicksilver อีกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็มีหลายคนมาบ่นกันหลายคนเลยผมเห็นคอมเมนต์เนี่ยแบบ สิบยี่สิบ คอมเมนต์เลย เราก็เลยต้องบอกว่าเฮ้ยผมขอโทษจริงๆอันเนี้ยคือตัวของผมเองก็ไม่ได้อยากจะสปอยคนที่ยังไม่ได้ดูหรอกแต่คนที่ดูแล้วอ่ะก็มีจำนวนเยอะมากเหมือนกันถูกไหมแล้วในกรณีนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนหนังอ่ะมันเป็นซีรีส์ถูกไหมครับอันเนี้ยผมก็พูดตามตรงแล้วกันว่าตัวของผมเองเนี่ยก็พยายามแล้วที่จะเว้นวันให้แล้วครับเพราะว่าซีรีส์ตามจริงเนี่ยมันออกวันศุกร์นะครับและเราเนี่ยจะทำสปอยเนื้อเรื่องมาซึ่งสปอยเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่ได้มีการสปอยผ่านหน้าปกหรือชื่อตอนใดๆเลยมาในวันเสาร์แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะมีเนื้อเรื่องเนี่ยแบบคลิปพูดถึงเนื้อเรื่องเนี่ยมาวันอาทิตย์นะครับก็เรียกได้ว่าเราเว้นสองวันแล้วซึ่งอันเนี้ยตัวผมเองก็คิดว่าเฮ้ยเราจะเว้นน้อยไปหรือเปล่าครับแต่เอาจริงๆเนี่ยสำหรับซีรีส์รายอาทิตย์อ่ะมันออกทุกอาทิตย์นะครับมันก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยรอให้มันออกจบทั้งหมดก่อนเลยแล้วค่อยมาดูทีเดียวเนี่ยพี่มาสปอยทำเซ็งเลยอะไรแบบนี้ซึ่งอย่างนั้นแปลว่าผมเนี่ยห้ามทำคลิปเกี่ยวกับการสปอยเรื่องราวทั้งหมดเลยเหรอครับผมแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวรอมันออกจบก่อนแล้วรอทุกคนไปดูกันก่อนนะแล้วเราค่อยมาทำคลิปพูดถึงพร้อมกันดีกว่าเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับหลายๆคนนะเนี่ยมันจะฟังดูแบบว่าเฮ้ยมันเฉพาะคนกลุ่มเดียวเกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่าใครเหมือนกันนะก็อันนี้ก็พูดให้ลองมานั่งนึกกันดูว่าเฮ้ยเราควรจะแก้ไขปัญหานี้แบบไหนกันดีผมเองก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนั่นแหละแต่ตัวผมก็คงจะทำให้ทุกคนมีความสุขไม่ได้นะครับก็คงต้องดูๆกันไปว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกันได้ดีซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเราก็มีตัวอย่างมาให้ทุกคนดูกันด้วยนะว่าช่องแบบช่องของต่างประเทศเนี่ยนะครับช่องดังระดับล้านซับเลยนะอย่าง Mister Sunday Movie เนี่ยก็ลงคลิปเลยนะครับผมตั้งแต่แบบตอนออกมาเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จั่วหน้าปกมาเป็น Quicksilver เลยหรือช่อง Mix Reaction นะครับคนตามก็เกือบ สามแสน นะครับก็เรียกได้ว่าลงกันมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับก็โป๊ะหน้า Quicksilver กันมาเต็มๆเลยนะครับหรือนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมช่องของประเทศอื่นเนี่ยอย่างรัสเซียเนี่ยแม้ว่าคนอาจจะดูไม่เยอะมากแต่เราก็หยิบมันเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสาย Reaction อะไรแบบนี้แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยช่องคอมิกดังๆนะครับผมก็ซัดกันเต็มมากๆเลยนะครับตั้งแต่ วันฉายแล้วครับ ก็จัดกันเต็มมากๆเลย อย่างช่องนี้ครับ ก็เป็นช่อง comic ชั้นนำเลยนะครับผม Emergency Awesome เนี่ยก็ไม่ได้เป็น comic จ๋าแต่จะเน้นว่าแบบเป็นหนังฮีโร่ในจักรวาลแบบที่ทำมาเป็นหนังอะไรแบบนี้หนังซีรีส์ DC Marvel จัดมาเต็มมากๆนะครับ ก็ดูกันคลิป Quicksilver เนี่ยก็มี สอง คลิปกันเลยนะครับ หรือนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมมีช่องอื่นอีกไหมล่ะที่เขาลงกันเลยนะครับ ก็ New Rockstar เนี่ยช่องก็เป็นช่องแบบ MCU อะไรแบบนี้นะครับผม ดี ซี อี ยู ก็ประมาณเดียวกับ Emergency Awesome นะครับ เป็นช่องที่ดังมากๆเหมือนกัน มีคน sub มากถึง สองจุดแปด ล้านนะครับ คือเยอะกว่าผมตั้งเยอะเลยเนี่ย Emergency Awesome เองก็เกือบ สี่ ล้านนะครับ เขาก็ลงกันเลยครับ อย่างอันนี้ก็ลงเรื่อง Quicksilver กันมาแบบเต็มหน้าปกเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นการเคารพทุกคนแล้วนะว่าเราเว้นให้ตั้งสองวันน่ะเพราะว่าถ้าเว้นเจ็ดวันเนี่ยมันตอนใหม่มาแล้วเราไม่ต้องทำอะไรกันแล้วถูกไหมก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจผมกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากให้เว้นไปอีกวันไหนเนี่ยถ้าอยากให้เว้นมากๆเลยอ่ะอาจจะเว้นได้จากแบบอ่ะวันเสาร์เราลง spoil ถูกไหม spoil เนี่ยไม่ได้มี spoil แบบเนื้อเรื่องอะไรในหน้าปกหรือชื่ออยู่แล้วแต่คลิปเนี่ยอาจจะเลื่อนมาลงวันจันทร์ให้ได้นะครับผมอันนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูกันมาแล้วกันว่าอยากให้ลงวันอาทิตย์แบบเดิมไหมหรือเลื่อนมาวันจันทร์อีกสักวันหนึ่งให้คนได้มีเวลาไปดูกันก่อนครับแต่ลงวันอาทิตย์เนี่ยก็ลงตอนเย็นอยู่ดีแล้ววันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดนะครับผมก็คิดว่าถ้าคุณอยากจะดูจริงๆเนี่ยก็คงจะดูตั้งแต่วันอาทิตย์ไปแล้วส่วนคนที่จะแบบเอ้ยรอให้มันจบทุกตอนก่อนเลยแล้วค่อยมาดูทีเดียวเนี่ยนี่ผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับคือไม่รู้จะช่วยยังไงจริงๆอ่ะอย่างนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าขอโทษนะครับไม่ไม่มีคำแก้ตัวอื่นๆเลยและนี่นะครับผมก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราอยากจะมาพูดคุยกันซึ่งผมก็เนี่ยเอาเหตุผลของฝั่งตัวเองมาพูดเหมือนกันว่าเออเราก็ทำตามแบบเหมือนที่สากลโลกก็ทำกันนะแบบช่องอื่นๆเขาก็ทำกันแบบนี้นะครับก็ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะปรับยังไงถ้าจะปรับได้เนี่ยก็คงจะเลื่อนจากวันอาทิตย์เป็นวันจันทร์ได้ครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับว่าอยากให้เลื่อนหรือไม่ต้องเลื่อนแหละเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยเราก็ดูกันตอนกลางวันแล้วแล้วคลิปก็ลงตอนเย็นอยู่ดียังไงก็คือแบบพอดีเป๊ะอยู่ดีอะไรแบบเนี้ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมยังไงก็อยากทำให้ทุกคน happy ที่สุดนะครับวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ